ขณะที่พ่อกำลังกลับนะคะ มองหน้า เหมือนอยากไปด้วย งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาลูก อืมจะช่วยเหรอ อ๋อ จะช่วยเหรอคะ ช่วยพัง โอ้โห รักกัน มารักกันวันสุดท้ายนี่เหรอ ดูกำไรก็มอง คุณก็เล่นกับออมออมน้อย วุ่นวายขึ้น <laughs> อ่ะมันไม่ใช่กระเป๋า มันไม่ใช่กระเป๋าที่เราจะออกไปเที่ยว มันกระเป๋าเล็กลูก มุดเข้า <laughs> อ่า มันจะมุดเข้า <laughs> ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่